กดไลค์ดีวุ้ยกดไลค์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 กดนี่น้องชาย โอ้โห ขั้นเทพจัดแพ็คสุดพิเศษเพื่อคนวันพั้นแมนนะครับ มีแพ็ค6คูปอง 18 บาทเข้ามานะ 6 คูปองมูลค่า 30 บาทครับ แต่เราซื้อได้ในราคา 18 บาทเท่านั้น คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพน้องชาย แพ็คนี้อยู่ยาวๆยันกีกี้บวชเลยก็ว่าได้นะ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
วันที่ 82 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้ไมค์ตัวดีที่กลับมาแล้วหวังว่าเสียงในคลิปจะดีกว่าคลิปก่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครจำกันได้ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้และไมค์มันเสียไป แล้วก็ตั้งแต่เราทำคลิปวันที่ 1 เซิร์ฟเวอร์นี้มาเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไมค์เลย วันนี้กลับมาแล้วครับ เสียงนุ่มไหมน้องชาย เสียงนุ่มกด 9 มาหน่อย กด 9 มาตรงด้านนี้ กด 9 ด้านนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันวันที่ 82 นะ อยู่ในอันดับที่ 11 ของซาบาพลังอยู่ที่ 20 ล้าน แล้วก็บอกเลยว่ายังกักกลเม็ดอะไรอีกเยอะนะครับ เลเวล 92 หมาดๆเลย เพิ่งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 8 วันครับในการปรับเปลี่ยนเป็น 93 92 ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมานะ สิ่งที่ได้สิ่งที่ดีก็คือ เวลาเราเลเวลเยอะขึ้นแล้วครับ แล้วก็เราลงดันต่างๆเนี่ยของมันจะ drop ดีมากขึ้นนะ อันนี้ไม่ใช่คิดไปเองนะเลเวลเยอะของมันจะมาดีขึ้นอยู่แล้วนะครับนี่คือข้อดีข้อเดียวของเลเวล 92 นะครับเป้าหมายของเราอีกหนึ่งเป้าก็คืออยากไปเลเวล 95 พอเลเวล 95 มันจะมีดันให้ลงเพิ่มเติมมานะดันของ นรกใช่ไหมดันของไอ้พวกไอ้การ์ด buff ต่างๆเนี่ยมาตอนเลเวล 95 แล้วเปิดตอนนั้นนะครับ ก็อีกประมาณเกือบเดือนเลยก็ว่าได้นะถึงจะเลเวล 95 เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเลเวลเราจะเท่านี้แต่ก็ไม่ได้ห่างจาก top server เท่าไหร่ครับ เราไปดู top 1ครับ อย่างมันม่วนอินเดียก็ยังคง 92 คารุมะก็ยังคง 92 นะวันใหม่ก็ 92 อยู่ ขนาดว่าพี่กดช็อกโกแลตวันหนึ่งเนี่ย52 ครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้กดเกินนี้เลยนะแต่ต้องบอกว่ามันก็ห่างเป็นสัปดาห์อยู่นะครับ ก็เขาอาจจะแบบใกล้จะอัพวันพรุ่งนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยในขณะที่พี่เพิ่งมาอัพนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ย มันไม่ได้ห่างไปมากกว่านี้เยอะ เพราะว่าเลเวลอ่ะ มันเยอะ EXP มันเยอะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะห่างกันประมาณนี้นะครับเลเวลเยอะมันขึ้นช้า ช็อกโกแลตเนี่ยเรากดไปถึง 3 ครั้งครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยตั๋วดำไม่แน่ใจว่าจะไปหรือยัง แต่ว่าพี่ซื้อหมดเรียบร้อยแล้วนะ สายฟรีสายเติมทุกสายครับสำคัญสุดคือตั๋วดำอย่าลืมซื้อให้หมดกันด้วย วันนี้หมุนกองล้อก็เอาเพชรรัวๆอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเหมาตั๋วดำของเดือนนี้ไปแล้ว เดี๋ยววันที่ 31 สิงหาคม สิ้นเดือนตั๋วดำรอบใหม่ของรอบพิกก๊อตก็มา แล้วก็มีแพ็คที่เราจะต้องซื้อในเดือนนี้ด้วยนั่นคือแพ็คตั๋วอาวุธครับที่จะทำให้ตัวเราโหดมากยิ่งขึ้น ตั๋วอาวุธพี่ก็ยังคิดอยู่ ว่าจะเอารอบกาโร่ดีไหมเพราะจากการคำนวณเนี่ยพี่จะทันรอบกาโร่นะครับตั๋วอาวุธในเดือนหนึ่งประมาณเราจะได้ประมาณ12ตั๋วนะครับใช้ 1,888 เพชร2แพ็คนะในการซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้นะมันจะไปวันสิ้นเดือนนะครับก็บวกอีก6เท่าไหร่มันจะเป็น59แล้วก็มีกิจกรรม login มาตอนอีก60 61แล้วก็เดือนหน้ามีอีกนะครับเพราะงั้นเนี่ย70ใบชิวๆตั๋วอาวุธสามารถอาวุธกาโร่ได้แต่ก็คิดอยู่ว่าจะเล่นกาโร่หรือว่าไปเล่นโซนิกที่อาวุธ3ดาวแล้วจะเป็นการ buff ความไวทำให้อึดขึ้นโจมตีแรงขึ้นด้วยแล้วค่อยดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับแต่ใจเนี่ยกาโร่ part 2ไปแล้วน้องชายมันลูกรักอะ่ะถึงแม้มันจะไม่โหดมากมันก็อยากจะเล่นนะครับวันนี้มีเพิ่ม rate อันนี้มา เพิ่ม rate rune ครับ rune คมดาบอยู่ไหนเนี่ยนี่ดาบคมทะลวงนะครับเพิ่ม rate up จาก 10% เป็น 30% สูงสุดเนี่ยเปิดได้600ตั๋วซึ่งกิจกรรมนี้มามันก็จะมีอันนี้มาให้นะครับเวลาเราเปิดตามกำหนดเนี่ยมันก็จะให้ของรางวัลมากมายเนี่ยเปิด100อันได้ตามนี้150นะของที่ดีคืออันนี้ครับ เปิด350 400 600โอ้โห ให้ไอ้นี่มาคริสตัลมายาซึ่งบอกว่าดีมากๆเลยนะมันเอาไว้ประสานซื้อของนะครับคริสตัลมายาเนี่ยถ้าใครเปิดได้เยอะขนาดนี้ก็ดีใจด้วยนะครับของพี่เนี่ยอาจจะเปิดได้350แต่ลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งคริสตัลมายาเอาไปทำอะไร ดูก่อนคริสตัลมายาอยู่ไหนวะ นี่แพ็คที่เราซื้อไว้600บาทเธอขั้นเทพเนี่ย400กว่าๆนะฮะก็มีของแลกเยอะแยะมากมายครับมีทั้งไอตัวทำ rune นะหรือว่ามีทั้งไอ้นี่ไอ้พวกหินสีเทาเนี่ยเอาไว้ up นะฮะเอาไว้ up ต่างๆเนี่ยก็จำเป็นมากพลังมันเด้งเป็นแสนน่ะหลายแสนนะอันนึงอ่ะนะครับ 2-3 อันนี่เป็นล้านนะน้องเพราะงั้นเนี่ยคริสตัลมายาต้องเอานะครับหายากหน่อยนะมันจะมีใน ด่าน rune ที่มันจะมาวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีอ่ะเนี่ยภารกิจรางวัลไอ้ตรงเนี้ยนะครับถ้าเรากด300เพชรถึงขั้นเนี้ยมันก็จะได้มาแต่ว่ามันก็ไม่ทันใจเราถูกไหม เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดตั๋ว rune กันนะครับซึ่งมาดูซิว่าตั๋ว rune ที่เราจะเปิด350ตั๋วเนี่ย มันจะได้พลังเท่าไหร่ตอนนี้พลัง rune ทั้งหมดนะครับในหน้านี้มันอยู่ที่ 248,800 เอ้ยไม่ใช่ดิ 248,800 400ไม่ใช่ดิ 248,000 ไม่ 200,000 2 ล้าน rune มันไม่ใช่ 200,000 2,488,400 ครับดูสิว่าพอเราเปิด350ใบเรามาอัพไอเนี่ยคมดาบทะลวงดูซิว่าจะได้พลังเท่าไหร่นะ2,400,000จำไว้แล้วกัน2,400,000 2,400,000นะมาเปิดกันเลยครับหน้าเพิ่ม rate มันจะมากำหนด rate up ตรงนี้มันเป็นกรณีพิเศษนะมาตรงข้างล่างนี้นะสูงสุดเนี่ย600ตั๋วเรามีอยู่350จัดไปเด้อบ้าบัมบัมนะคือลือมาดูกันว่าจะออกอะไรเปิดมาบัมนะแรกมาแล้วสีทองนี่ก็คือโชคดีละ ได้สีทองนี่คือเฉิดฉายเวอร์วังอลังการงานสร้างนะสีอื่นก็เกลือเละเทะเปิดมารัวๆโหราอุ้ยสีทองมาอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาเราลองดองการ์ด rune ไว้เยอะๆนะครับเวลามันเพิ่ม rate มาเนี่ยมันจะคุ้มในการเปิดอย่าไปเปิดสุ่ม4สุ่ม5พี่ดองไว้300กว่านะนี่คือการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงดูซิว่าเราจะเด้งไปขนาดไหนนะครับจากพลัง rune 2,400,000นะก็ถามว่าพี่เอาตั๋ว rune มาจากไหนเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ลงกิจกรรม rune นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเรามีทีมที่มันแกร่งมีตัวอย่างไอ้ด้วงอาชูราโหมดอัศวินขับเคลื่อนอ่ะมันผ่านด่านได้เยอะอยู่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะกำหนดให้ทำ3ทีมมาต่อสู้แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยอย่างนั้นนะแต่พอเรามีตัวโหดมันก็เลยผ่านง่าย นะครับพอเรามีตัวโหดผ่านง่ายของรางวัลมันก็จะได้ตามได้ง่ายแต่ถ้าใครเล่นเป็นสายเติมน้อยจัดๆเลยแบบไม่เอาด้วงหรือไม่เอาขับเคลื่อนน่ะมันก็จะไม่ผ่านนะครับพี่ได้มา300ตั๋วบางคนนี่ไป400 500ตั๋วเลยนะถ้าทีมเขาแก่งจริงอ่ะพี่ลงสู้ไม่ไหวนะครับในสู้ดันรูนนะดันรูนที่มันให้เลือกว่าเราจะลงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปให้ดูนะ เอาละครับถือว่าไม่เกลือเปล่าวะ ไอ้ใบทองออกกี่อันแล้วเนี่ย หมายถึงไอ้แผ่นทองอ่ะมาแล้วมาแล้วรูนทะลวงสารพัด โอเค อีก100ใบ เสียดายตั๋วอุตส่าห์เปิดมา มันเคี้ยวจัด ขอแคปจอได้ไหม <laughs> ขอแคปจอทำปกก่อน เดี๋ยวนะทำไงวะ ทำจอใหญ่ไปเลย เดี๋ยวพี่จะแคปจอยังไงเนี่ย ทำไมไม่มีให้แคปอ่ะ อ๋อมาละ โอเคครับ ขออนุญาตแคปจอสักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแคปจอแล้วเปิดต่อ <coughs> test test 3 2 1ไมค์มานะไมค์ดังใช่ไหม ไม่ใช่ไมค์เสียอีกนะ เปิดรัวๆโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับจาก2ล้านกว่านะ2,400,000นะ เปิดไปหมดเลย350ใบ โอ้แล้วนี่ ทำให้ตั๋วด้านล่างเราครบกำหนดรายการแลกของได้ด้วยเนี่ยมีตั้ง700 800กัน อีก10รู้สึกเสียดายไงไม่รู้วะ เอาเปิดบอมอันนี้มีกำหนดให้ด้วยอะ แจ๋ว แลกสามารถแลกได้เนี่ยเรามี800แต้มอะ เอาไปแลกอะไรดีเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ800แต้มอันนี้คืออะไร ลูเนียรันเหรอ ไม่เอาอะเก็บไว้ก่อนนะ800แต้มเอาไว้แลกของในอนาคตเราไปรับของรางวัลจากกิจกรรมกันครับ ตีหนูอะไรล่ะนี่ นี่เราเปิดถึง350ครับปั๊มได้ของตามที่ว่ามาได้อันนี้มา10อันคริสตัลมายานะครับเราไม่สามารถเปิดไปตรงนั้นได้จริงๆ เราไม่สามารถไอ้สูงกว่านี้จริงๆฮะอันนี้ต้องการ400อ่ะพี่จะหาจากไหนวะอีก50อ่ะแต่กิจกรรมมีอีก5วันพี่ว่าพี่น่าจะถึงอยู่นะเพราะว่าพี่ก็ไปผ่านด่านไงด่านที่บอกก็คือด่านนี้ครับ นะตอนนี้ทีมพี่ยังไม่ค่อยโหดไม่ใช่อันนี้ ทีมพี่ยังไม่ค่อยโหดก็เลยยังไม่ผ่านนะครับเนี่ยผ่านในพวกดันรูนอะไรพวกเนี้ยนะฮะด่านข้างล่างเนี่ยมีนะที่พี่ยังไม่ผ่านของคมแฝกปะ เนี่ย ด่านข้างล่างยังเหลือเยอะครับที่พี่ยังไม่ผ่านเนี่ยถ้าเกิดผ่านปุ๊บมันจะได้พวกตั๋วเสบียงรูนเนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บแล้วกันนะค่อยทำทีมอีก5วันแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นตอนนี้นะครับเปลี่ยนแปลงแน่นอนนั่นคือพลังเราจะโดดขึ้นมากนะเรามาทำกันก่อนจาก 2,480,000 นะครับมาดูซิว่าจะได้อย่างไรอัพไปทีละอันเลยบอม กระตุกจังวะเนี่ยเล่นในคอมอย่างกระตุก อัพได้อันเดียวต่อไปไปคมแฝกคมแฝกอัพได้เต็มเลยเหรอ คมแฝก ไป มันไม่มีกดแบบว่ากดครั้งเดียวแล้วอัพไปเลยเหรอต้องมาไล่นะฮะ ขึ้นทีละ400ขึ้นแบบนี้ เมื่อไหร่มันจะเยอะ สภาพเก่งกี่โมงเนี่ยขึ้นแบบนี้ กดไปเรื่อยๆเน้นอัพฮีโร่นะเพราะว่าตัวต่อไปพี่จะเน้นคือกาโร่ครับก็เลยแบบว่าเตรียมทรัพยากรฝั่งฮีโร่ให้มันเยอะหน่อยจะใช้กาโร่ในการแบกทีมเอาอย่างเงี้ยเอา part 2ดีบอกว่ากาโร่แล้วก็เน้นสายต่อสู้ด้วยเพราะว่ากาโร่มันสายต่อสู้ อัพรัวๆอัพรัวๆไป นี่แค่คมแฝกนะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเปิดมันเป็นการเพิ่ม rate ไอ้แทงไอ้ อันแทงนะ อันล่างสุดนะเนี่ยอันแดงๆเนี่ยดาบคมทะลวงนะฮะ ได้อันนี้มาด้วยเหรอ เปิดมา จ๋าวเปิดนี้ด้วยสีทอง ของสนามแรงบิด แล้วก็อัพครับเปิดใช้ โอ้โหของสนามแรงบิดเยอะอยู่เนี่ย แต่ว่าดองไว้เยอะตั้งแต่ตอนแรกๆ ค่อยๆอัพไปผมมันกดอัพขั้นหนึ่งได้แล้วก็มันจะได้กดไปทีเดียวเลยโอเค เดี๋ยวขอเร่งนะครับดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอเคเราอัพเสร็จทั้งหมดทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย มีเลเวลวันนี้อีกอัพยังไง กดอัพมาเด้งมา 40,000 โบมเลเวล2โหดจัดนะฮะก็ พลัง rune ขึ้นมาเท่าไหร่ จาก 2,400,000 กลายเป็น 2,800,000 ครับ เด้งขึ้นมา 400,000 เหรอ <laughs> เฮ้ยถือว่าเยอะไหมวะน้อง rune เด้งขึ้นมา 400,000 นะครับ จากที่เราอัพไปเมื่อสักครู่นี้แต่เดี๋ยวเราใส่ทีมเต็มแล้วก่อนนะ ที่เราเอามามันเด้งมา 400,000 ลองทีมเต็มแบบเต็มระบบก่อนบัมของแท้นะหลังโบ้มเด้งขึ้นมา21ครับมันเปลี่ยนไหมตรงเนี้ยดูดิ 4,200,000นะฮะแต่ก็เด้งมาประมาณ 400,000 นั่นแหละจากทีมเมื่อกี้ที่เราทำนะครับก็ ลองคิดดูดิน้องว่ามันคุ้มไหมจากตั๋ว350ใบ เด้งขึ้นมาประมาณ 4-5 แสนนะประมาณนี้เลยกันตีประมาณนี้ในที่พี่ใส่ทีมเต็มแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ดองมาประมาณเดือนนึงจากการผ่านด่านต่างๆนะครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยอันดับเรา11เหมือนเดิมกูจะรั่วไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ก็เห็นว่าใกล้ไอ้นี่มาแล้วเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ 90,000 เอง เราก็จะแซงแตงกวาไปอยู่อันดับ10แล้วเฮ้ยมันทำได้เนี่ยจิ๊บจิ๊บชิวๆนะเธอจะแซงอ่ะ ในความจริงถ้าเปิดอันนี้นี่แซงเลยเนี่ยลองดีกว่าเปิดไอ้ที่เราได้มาจากกิจกรรมดูก่อนว่ามันได้อะไร คอมแฟก ulti ความเสียหายจริงลดลงทั้งทีม 5% เพิ่ม status พื้นฐาน ulti damage ระเบิดลดลงทั้งทีมบวก 5% เพิ่ม status พื้นฐานคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเพิ่งนะหาคนช่วยแปลก่อนต้องขอความช่วยเหลือธีรพัฒน์นะคนในกลุ่มด่วนเลยครับว่ามันคืออะไรเด้เอาละโอเคไปถามมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับไอ้อัญมณี2อันนี้เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าพวกอะไรนะ damage ระเบิดเหรอ damage ต่อเนื่อง damage สะสมพวกนี้ครับไม่ค่อยได้ใช้เนาะไม่ค่อยเน้นเราส่วนใหญ่เราจะเห็นอันนี้ครับอันนี้คือ damage จริง ความเสียหายยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก damage จริงอันนี้หมดเลยเพราะงั้นพี่จะเลือกอัญมณีกล้าหาญอันนี้จัดไปแบบเบิ่มๆคือแบมโอ้โหช่างแวววาววิบวับกับคุณธีรพัฒน์แล้วก็มีฮรุออยในการให้คำปรึกษาเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับหายไปนานเลยประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมาอัดคลิปใหม่กูจะรวบนะทีนี้เรามาใส่กัน <laughs> ของรักของข้า อัญมณีแดงฝังไปบอมได้มา800,000แม่เจ้า อันเดียว800,000แม่ วู้รู้เรื่องได้รู้จัก แล้วก็มีอีกไหมไปฝังอันนี้อันที่เราถอดมาเมื่อกี้นี้ ฝังไปนี่เด้งเท่าไหร่บอม1.6 ล้านแม่เจ้าวู้ <laughs> 1.6 ล้าน แปลว่าเราทำขั้นไอ้อัญมณีสีขาวเมื่อกี้เยอะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่เราน่าสนใจนะที่จะเอานะครับอ่ะทีนี้โอ้ยไม่ใช่อันดับ10แล้วนี่มันอันดับ9ของ น้อง <laughs> มุ่งหน้าสู่ top server เต็มตัวแล้วคราวนี้38 ล้าน เล่นอะไรวะเนี่ยเติมเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของวันที่80นะครับยินดีกับ 30,000 sub ย้อนหลังนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปยาวๆปลอดูทุกวันนะฮะแน่ใจเหรอรีโออธิวัฒน์อันนี้ใช่รีโอไหมเนี่ย นะถ้าใช่รีโอเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดนะครับจัดมาแบบเบิ่มๆคือ <laughs> ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนช่องนะแค่บอกว่าดูทุกวันก็ดีใจแล้วนะครับทุกคนเลยนะแพ็ค18 บาทไปแล้วเหรอครับพี่เฮ้ยไปแล้วเหรอ แพ็ค18 บาทขั้นเทพไปแล้วเหรอขอเช็คสักครู่นะฮะ ขอเช็คสักครู่หนึ่งแป๊บนึง ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ แพ็ค18 บาทแล้วก่อนนะเข้าเน็ตพี่ช้ามากเลยอะ เอาว่าเดี๋ยวไล่ตอบคำถามไปเรื่อยก่อนครับระหว่างที่พี่เข้าเน็ตแล้วเน็ตพี่อย่างช้าเลยตอนนี้ผมดองคูปองรอจัด Hellfire Flame เวล200ตั้งแต่วันแรกครับเอามาข่มสายฟรีนะ Hellfire Flame อันนั้นเหรอลด damage จากพวกโจมตีได้เลือดเหรอซอมบี้ UR กับแฟต UR ควรเลือกตัวไหนดีครับดู2ตัวนี้มันไม่ค่อยเลยอ่ะ เอาซอมบี้ด้วยกันเอาซอมบี้ UR ยังเล่นได้ครับตายเกิดเนาะ รูปผมต้องคลาส B แล้วไหมกีกี้กอนหรือต้องเปลี่ยนด้วยนะขอบคุณครับคำคมจากคนบิดมันต้องบิดให้ไวอย่างกีกี้จงอยู่นี่ที่เดิมเซิร์ฟ646เวลาบิดไม่จำเป็นต้องไปแค่ยั้งไว้การบิดที่ทำกันนะสัมผัสกี่โมงครับผม ถามจริงครับสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสอะไรไม่มีเลยนะเนี่ย ผมรีตัวทะเลลึกไปอัพด้วงดีไหมครับทะเลลึกพลัง41ล้าน5ดาวม่วงก็ดีนะแต่ว่าความจริงอ่ะมันใส่ทีมได้ทั้งคู่นะครับ ผมมีตั๋วดำ230ใบผมว่าจะเอาการโร่โซนิกแล้วก็จะเก็บไว้เผื่อสุ่มคอเดือนมกราคมผมจะเก็บทันไหมครับทันอยู่แล้วสบายสบายเดือนนึงมันเก็บได้80ใบแล้วก็เกียวโรเกียวโรมันคอจริงเหรอ ยังไม่รู้ skill เกียวโรเกียวโรตอนนี้เลยระหว่างทำคลิปนะครับ ตังบอกดีครับพี่70ตัวดำทันการโร่อยู่นะครับบวก3 6 3 6 178 login 7วันอีก3ใบอ๋อ login หลังจากที่การโร่มาแล้วเนาะได้อยู่นะครับตามคนนี้บอกเลยนะไหวอยู่ฮะใครมี70ตัวดำทันการโร่อยู่ พี่ครับตัวม่วงผมสุ่มไป60ใบได้โกกับหมาบ้านมาถือว่าเกลือไหมครับแต่ผมเลือกลูกแก้วราชาถือว่าเกลือครับเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ คนแรกครับวันนี้ผมสุ่มได้ซอมบี้แมนถ้าแลกได้ผมส่งให้พี่ไปแล้วอยากได้ ถ้าพี่ได้ซอมบี้แมนนะบอกน้องบอกตรงว่าทีมพี่จะโหดกว่านี้เยอะ เอากาโร่หรือว่าโซนิกดีครับนะมีคลิปบอกไปแล้วนะว่าถ้าเกิดจะเอาระยะยาวจริงก็โซนิกแหละแต่ใจมันกาโร่อะ แบงค์เขียวคูณ2รีทุกตอนไหนครับปกติมันจะมาในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างกิจกรรมครบรอบ5ปีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตัว buff speed พลังผม4ล้านแพ้2ล้านจะรั่วนะพี่15ล้านแพ้3ล้านยังทำมาแล้วนะ <laughs> เวลาไม่มีตัว buff speed อะทำไมรูปของน้องชายคนนี้ยังเป็น class B แล้วพี่ชายเอาเดี๋ยวอัปเดตให้นะน้องชายหรือต้นชักสมัครสมาชิกเรียบร้อยขอคอนเทนต์ติดต่องานหน่อยครับหาจากชื่อเฟซพี่ไม่เจอครับติดต่องานเหรอแป๊บหนึ่งนะงานเข้าอ่ะคนดู กีกี้ผู้นี้เฮ้ย ติดต่องาน yes บอกเลยว่าจะได้เฉิดฉายน้อง มาเลยครับคุณลูกค้า Facebook ชื่อกีกี้ผู้นี้ครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ yes แล้วว่าอะไรเนี่ยพี่เข้าขั้นเทพไม่ได้เนี่ย ทำไมเข้าขั้นเทพไม่ได้วะ คนดูเข้าได้ปกติป่ะตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เลยจะเข้าไปดูราคาแพ็ค ตรวจสอบราคาแพ็คให้พี่หน่อยนะครับแพ็ค6คูปอง18บาทยังอยู่ไหม แต่ละวันหาเพชรได้กี่เพชรครับมีคลิปสอนแล้วนะเดี๋ยวพี่อัพคลิปทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับพี่ครับ6กิจกรรมไซตามะไม่มาแล้วเหรอครับดูคอมเมนต์สิมันไปแล้วครับจบเลย ดำ38ทันด้วง return ใหม่ครับนะเจ้าเหรอน่าเป็นกาโร่ดีกว่าครับรอ return ถูกต้องนะฮะตามที่ตังบอกเลย114ใบทันกาโร่ part 2ไหมครับ ดวงดีได้ดวงอัปปี300ชอบคำพูดว่ะ ดวงดีได้ดวงอัปปี300พี่ส่วนใหญ่ดวงอัปปี320ถ้าจะทำ part 2 6ปองอยู่ถึงไหนครับมันไปยั่งตอนนี้19แล้วล่าสุดผมเพิ่งเห็นเครดิตไปเลยนะจริงเหรอตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหรอเนี่ย ได้แต่ละวันเราสามารถหาเพชรได้เท่าไหร่ครับแต่ละวันครับหาเพชรได้เท่าไหร่หรือทำคลิปให้อีกทีด้วยกันนะชาคริตผมชอบแฟดครับแต่มันไม่มีร่างใหม่เลยนะหรือร่าง UR ร่าง2แล้วจะมาตอนนี้เกมหมดมุกพี่กี้ครับผมอยากเติมขั้นเทพแต่ไม่รู้ว่า True Money มันเป็นไรมันสร้างช่องได้แต่พอใช้ในเว็บมันกลับขึ้นว่ามีคนรับแล้วครับไม่มีอั่งเปาในแต่เอาพอครบเวลาอั่งเปาผมก็ได้ตังคืน ลองติดต่อเพจดูเพจ Facebook ขั้นเทพครับว่าปัญหานี้แก้ยังไงน้องลองไปติดต่อแล้วมาบอกพี่ด้วยนะ support เกรวินออกตอนไหนครับผม support ตอนนี้เวล106ครับทันไหมครับ support เกรวินเหรอพี่เปิดดูให้แป๊บหนึ่งนะเข้าเกมไปดูก่อน support เกรวินจะอยู่ถึงวันที่11เดือนหน้ามีเวลาอีกประมาณ3สัปดาห์น้องน่าจะทันอยู่นะยังไงอ่ะก็ต้องอัด ตัวเขียวเพิ่มนะครับเผื่อไม่ทันเนี่ยถ้าเอาได้2ตัว UR เอาตัวอะไรดีครับกาโร่โซนิกกระบองเอากาโร่กับโซนิก ตัวดำ134ใบทันกาโร่ part 2ไหมครับสายเติมน้อยนะกาโร่ part 2ต้อง320ใบอ่ะถ้าสายเติมน้อยเติมแพ็ค79หรือว่าถ้าเติมขั้นเทพ60บาท50บาทนิดๆเท่านั้นเนี่ยน่าจะทันอยู่สายฟรีทำได้ผมสายฟรีลงผ่านตอนมี UR 2ตัวนะ บวชวันไหนครับพี่อยากเห็นกีกี้บวชดูนะโอ้โหใครจะบิดฮะพลังขนาดนี้อันดับ9ของเซิร์ฟเวอร์อยู่เซิร์ฟเวอร์646ยาวยาวยันลูกบวชน้องชายลู่เรื่อง <laughs> top server เต็มตัว